101.25 วิทยุชุมชนคนบางเขน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการภาษาศาสตร์หลากสีสัน ดิฉันศิรัทยาจินดาพันธ์
และดิฉันมนนัทเฮงผู้เจริญค่ะวันนี้เราสองคนนะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดคุยกันเรื่องสมองกับภาษาไปแล้ว คุณมนนัทยังพอจำได้ใช่ไหมคะ
จำได้ค่ะเราได้พูดถึงเรื่องของการทำงานของสมองซีกซ้ายซึ่งเป็นส่วนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับภาษาซึ่งมีบริเวณสำคัญอยู่2บริเวณค่ะก็คือบริเวณโบรคาซึ่งจะทำงานเกี่ยวกับคำไวยากรณ์คำพูดส่วนบริเวณเวอร์นิกนะคะซึ่งจะเป็นเรื่องของเนื้อหาและก็ความเข้าใจภาษาค่ะซึ่งหากเกิดอุบัติเหตุกระทบกระเทือนกับบริเวณภาษาในวัยเด็กก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะเพราะว่าสมองของเด็กเนี่ยยังมีความยืดหยุ่นสมองส่วนอื่นๆยังสามารถรับหน้าที่ด้านภาษาแทนได้ค่ะแต่หากว่าเกิดอุบัติเหตุในวัยผู้ใหญ่ก็อาจจะเกิดเป็นอะฟาเซียคือความบกพร่องทางภาษาได้ค่ะเพราะสมองของผู้ใหญ่นั้นเจริญเต็มที่และก็คงที่แล้วนั่นเองค่ะ
ความบกพร่องทางภาษาเนี่ยก็คือหมายถึงความผิดปกติที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาใช่ไหมคะที่บางทีอาจจะนึกคำไม่ออกหรือไม่ก็อาจจะพูดได้คล่องแต่เนื้อหาเนี่ยไม่สัมพันธ์กัน
ใช่ค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับภาษามาฝากคุณผู้ฟังกันเช่นเคยค่ะ
คราวนี้นะคะคือเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องการรับภาษานะคะว่าคนเราเนี่ยมีการเรียนรู้ภาษาแรกหรือภาษาแม่อย่างไรและรวมถึงเรื่องของการเรียนภาษาที่สองด้วยและตอนนี้นะคะเป็นที่นิยมมากๆเลยให้ลูกได้เรียนภาษาที่สองไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือจีนเนี่ยกำลังมาแรงมากค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะรวมไปถึงภาษาเกาหลีด้วยใช่ไหมคะคุณสุรัตยา
ค่ะ
ค่ะเผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะที่สนใจจะได้เข้าใจใช่ไหมคะว่าจะต้องทำยังไงลูกๆถึงจะเรียนภาษาที่สองได้ดีค่ะ
ใช่ค่ะคุณมนนัทแต่ก่อนอื่นดิฉันขอถามก่อนคุณมนนัทเนี่ยมีน้องหรือหลานวัยเล็กๆไหมคะสักประมาณขวบหรือ2-3 ขวบอะค่ะ
ตอนนี้ไม่มีนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเลี้ยงน้องเป็นลูกของคุณอาอยู่เหมือนกันก็วัยประมาณนี้ค่ะ
อ่าฮะ อ๋อคือดิฉันตอนนี้นะคะมีหลานอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณ2 ขวบแล้วล่ะคือแบบเหมือนเด็กทั่วไป
อืมกำลังน่ารัก
น่ารักพูดมากค่ะ
ค่ะ
พูดไม่หยุดไม่หยุดจริงๆทั้งวันแล้วคือจะบอกว่า ตอนไม่พูดคือตอนหลับก็ไม่ได้นะเพราะว่าบางทีหลับเขาก็ละเมอยายแองยายแองโอ้โห ขอบคุณ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะแต่ว่าเมื่อกี้คุณสุรัตยาบอกว่า2
อ่า
ขวบนี่พูดมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วถ้า2 ขวบพูดมากงั้นเด็กๆนี่เขาเริ่มพูดกันตอนอายุเท่าไหร่คะ
ก็คืออย่างนี้ก่อนนะคะก่อนที่เด็กจะพูดได้เนี่ยหรือว่าเขาจะเรียนรู้ในการพูดเนี่ยคนที่ยังเป็นทารกอยู่ทุกคนเลยไม่ว่าจะมีความบกพร่องทางการได้ยินหรือไม่นะคะ จะมีการเรียกว่าส่งเสียงร้องคุณผู้ฟังลองนึกตามก็ดูได้นะคะว่าเขาเนี่ยจะร้องเวลาหิวนมหรือเวลาไม่สบายตัวถูกไหมคะแล้วก็อาจจะมีการเล่นน้ำลายหรือพ่นลมมาทางปากอันนั้นคือเป็นการฝึกการควบคุมอวัยวะที่ใช้ในการออกเสียงพูดอย่างเช่นพวกปากลิ้นเส้นเสียงอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อื ม อ๋อค่ะแล้วเด็กทารกนี่จะส่งเสียงร้องหรือว่าเล่นน้ำลายเหมือนกันทุกคนทุกชาติเลยหรือเปล่าคะคุณสุรัตยา
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนกันทุกชาติเลยคือช่วงแรกเนี่ยเสียงของเด็กนะคะไม่ว่าจะเชื้อชาติไหนจะเหมือนกันหมดแต่ว่าจะมาเริ่มแตกต่างกันในช่วงที่สองคือว่าเมื่อเด็กอายุประมาณสัก6 เดือนนะคะจะเป็นช่วงที่เรียกว่าพูดอ้อแอค่ะ
อันนี้ดิฉันก็เคยทราบมานะคะเพราะว่าตอนที่เลี้ยงน้องเหมือนกันนะคะในช่วงวัยตรงนั้นเด็กก็จะแบบอ้อแอส่งเสียงแอแออ้ออ้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นเพราะว่าเด็กนะคะนำเสียงที่ได้ยินรอบตัวมาผสมกันเพื่อส่งเสียงหรือเปล่าคะ เสียงที่ได้ออกมาเนี่ยจึงฟังคล้ายกับเสียงในภาษาแต่ว่ายังไม่มีความหมายใช่ไหมคะคุณศิริธยา
ใช่ค่ะก็คือเขานำเสียง ที่ดินรอบตัวเนี่ยมาผสมกันแล้วก็ส่งเสียงออกมานะคะแล้วก็พอถึงช่วง10 เดือนเนี่ยเสียงอ้อแอเนี่ยก็จะเริ่มยาวขึ้นแล้วก็จะมีทำนองเสียงด้วย
อืม ยังไงคะ
ก็คือ อย่างเงี้ยค่ะเวลาเราพูดเนี่ยค่ะก็จะมีทำนองเสียงขึ้นขึ้นลงลงถูกไหมอย่างเช่นแบบวันนี้ไปกินข้าวมาหรือเปล่า
ใช่ ค่ะ
เด็กเล็กๆเขาก็มีของเขาเหมือนกันเขาก็จะแบบแอะ
เหมือนมากค่ะคุณศิริธยาค่ะ
ประมาณเนี้ยอุ๊ย <laughs> จำได้ค่ะเรียนแบบหลานมา
อ๋อแล้วเด็กก็จะเริ่มพูดได้ในช่วง1 ขวบหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าช่วง1 ขวบเนี่ยยังเป็นการพูดเป็นคำคำอยู่แล้วก็หนึ่งคำของเขาก็จะมีความหมายที่กว้างมากเลย
อ๋อเท่ากับหนึ่งประโยคของผู้ใหญ่เลยก็ว่าได้เพราะว่าเด็กเขายังมีจำนวนคำศัพท์ในคลังคำเนี่ยที่น้อยกว่าผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะอย่างเช่นบางทีเขาอาจจะพูดแบบน้ำน้ำอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะหมายถึงหนูอยากดื่มน้ำเอาน้ำให้หน่อยหรือบางทีเขาจะแบบจ้อจ้ออันนี้เขาจะหมายถึงแบบคุณพ่ออุ้มหน่อยซึ่งบางทีที่เขาพูดคำว่าจ้อเนี่ยเพราะว่ายังออกเสียงได้ไม่ชัด
อื ม อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เด็กบางคนก็แบบเรียกพ่อว่ามอก็มีนะคะมอมออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ตัวอย่างจากหลานหรือเปล่าคะคุณศิริธยา
ค่ะถ้าเกิดจ้อก็หลานนะคะหลานจะแบบจ้อจ้อแต่อีกคนนึงเป็นลูกของน้าอันนี้เขาจะเรียกน้าเขาอะค่ะมอมอมอก็คือแบบพ่อค่ะแต่มอมอ
อ๋อหลายคนอาจจะสงสัยบอกเอ๊ะมอมอเรียกวัวหรือเปล่าหรือจ้อจ้อพูดมากเลยที่จริงไม่ใช่ใช่ไหมคะเป็นแล้วแต่เด็กคนไหนว่ายังไงโอ้โหประสบการณ์ของคุณศิริธยาเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยล่ะค่ะแต่เด็กเนี่ยนะคะถึงจะพูดได้น้อยได้แค่หนึ่งคำแต่เขาเนี่ยเข้าใจภาษามากกว่าที่เขาพูดนะคะคุณผู้ฟัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่แล้วค่ะแล้วก็เมื่อตะกี้เป็นการพูดเป็นคำคำเดียวแล้วใช่ไหมทางนั้นคุณบรรณัฐลองทายสิคะว่าขั้นถัดไปคืออะไร
สองคำค่ะพูดได้สองคำเป็นคำตอบสุดท้ายใช่ไหมคะคุณศิริธยา
สองคำเป็นคำตอบที่ถือว่าคำตอบที่ถูกต้องค่ะถูกต้องนะคะ
ค่ะ
คือขั้นนี้เนี่ย ถึงขั้นนี้เดี๋ยวเด็กจะประมาณอายุ2 ขวบแล้วล่ะค่ะแล้วเขาจะเริ่มพูดได้สองคำอย่างเช่นอาจจะจากน้ำน้ำคำเดียวจะเป็นเริ่มเอาน้ำเอาน้ำหม่ำน้ำหม่ำน้ำหรือจะแบบพ่ออุ้มแม่อุ้มอันสืออันสือประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะสังเกตได้เลยค่ะคุณผู้ฟังคุณศิริธยาจะอินกับบทบาทมากนะคะ
ค่ะ อุ๊ย
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังคนไหนนะคะที่มี
<laughs> อืม
ลูกหรือว่ามีหลานที่อยู่ในช่วงวัยนี้ก็คงจะเข้าใจได้เป็นอย่างดีเลยว่าโอ้เด็กช่วงวัยนี้นี่เขามีพัฒนาการเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะแต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องถัดไปเรื่องอะไรคะคุณศิริธยา
ใช่ใช่ พ่ออุ้ม เกี่ยวกับการเรียนภาษาแรกค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่นึงนะคะแล้วกลับมาร่วมพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าในเรื่องของการเรียนรู้ภาษาแรกกับรายการภาษาศาสตร์หลากสีสันค่ะ
Can't catch me, baby girl. Got them hot so stick. So check please now. Are you ready? I'm okay. Alright,
So sweet,